เงื่อนไขล่าสุด เงินดิจิทัล 10,000 มาร์ยองอัปเดตข่าวสาร digital wallet กระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาทเพื่อคุณ ผ่อนสินค้าที่คุณต้องการได้ทันทีที่ร้านมาร์ยองใกล้บ้านคุณ ร้านมาร์ยอง คือคู่ค้าที่ช่วยให้คุณทำความฝันให้เป็นจริง ไม่พลาดโอกาสแห่งความพิเศษ มาที่ร้านมาร์ยอง ใกล้บ้านคุณวันนี้ และเริ่มผ่อนสินค้าที่คุณต้องการได้ทันที โปรดกดเพิ่มเพื่อน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เงินดิจิทัล 10,000 เริ่มจากช่วงกุมภาพันธ์ 67 อายุ 16 ปีขึ้นไปได้ทุกคนนายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รมช.คลังเปิดเผยว่าในต้นสัปดาห์นี้คณะทำงานยอมรับว่าข้อเสนอที่ให้ปรับมาเป็นใช้จ่ายจากรัศมี 4 กิโลเมตร มาเป็นใช้จ่ายได้ภายในอำเภอตามทะเบียนบ้านนั้นเป็นข้อเสนอที่เป็นไปได้มากที่สุด รัฐบาลจะเริ่มเดินหน้าแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ประชาชนที่มีสิทธิ์ไม่ต้องลงทะเบียนเนื่องจากยึดตามบัตรประชาชนหากอายุครบ 16 ปีขึ้นไป ไม่ว่าจะคนรวยหรือคนจนจะประกอบอาชีพใดก็ตามมีสิทธิ์ได้รับทั้งสิ้น ช่องทางการรับเงินรัฐบาลจะโอนให้กับประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์โดยตรง สามารถเลือกใช้เงินดิจิทัลได้ 2 รูปแบบได้แก่ใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน คณะรัฐมนตรีจะออกแบบแอปพลิเคชันใหม่ไม่ใช่แอปพลิเคชันเป๋าตังแบบที่เคยใช้ เงินดิจิทัลสามารถซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภคได้ทุกประเภท แต่ไม่สามารถซื้อสินค้าประเภทอบายมุขใช้ชำระหนี้ตามกฎหมาย หรือใช้แลกเป็นเงินสดได้เนื่องจากใช้ระบบบล็อกเชนในการจ่ายเงินไม่มีตัวกลางข้อมูลของผู้ใช้งานถ่วงดุลกันเอง ใช้ระบบนี้เพื่อช่วยควบคุมป้องกันการใช้เงินผิดวัตถุประสงค์ การใช้งานตามทะเบียนบ้านระยะรัศมี 4 กิโลเมตรรัฐบาลยืนยันใช้เงื่อนไขตามเดิม ส่วนจะปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมหรือไม่ให้รอประกาศแต่ประชากรแฝงที่ทะเบียนบ้านไม่ตรงตามที่อยู่จริง ต้องกลับไปใช้สิทธิตามทะเบียนบ้านเนื่องจากนายกรัฐมนตรีมองว่ามีเวลาใช้เงิน 6 เดือนหน้าจะสามารถกลับไปใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาทได้ หรือใช้งานผ่านบัตรประชาชนโดยนำบัตรประชาชนไปที่ร้านเพื่อสแกนซื้อสินค้าต่างๆได้ ทั้งหมดนี้คือเงื่อนไขล่าสุดนโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทเงื่อนไขส่วนใหญ่เป็นไปตามที่มีประกาศก่อนหน้า ส่วนข้อสงสัยด้านอื่นๆต้องรอการพิจารณาจากทางคณะรัฐมนตรีอีกครั้ง หากมีข้อมูลเพิ่มเติมมาร์ยองจะนำมาแจ้งให้ทราบให้ภายหลัง